สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงสภาพแวดล้อมในการประกอบธุรกิจระหว่างประเทศด้านเศรษฐกิจนะคะ สภาพแวดล้อมด้านเศรษฐกิจเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญมากต่อการดำเนินธุรกิจในแต่ละประเทศ โดยต้องคำนึงถึงขนาดของเศรษฐกิจ ได้แก่ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ GNP ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP ทรัพยากรการผลิตต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรมนุษย์ การกระจายรายได้ ความเป็นเมืองและชนบท รายได้ประชาชาติต่อหัว อำนาจการซื้อหรือความสามารถในการซื้อของประชาชน การออม การลงทุนของประชาชนและรัฐบาล ดุลการค้า และดุลการชำระเงิน ตลอดจนสาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา ถนน ท่าเรือ สนามบิน จะมีผลต่อการกระจายสินค้า สถาบันการเงิน และระบบการเงินที่ได้มาตรฐาน ความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะ คือความสามารถในการแข่งขัน และผลประกอบการของประเทศ ในการสร้างและรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การประกอบกิจการ ซึ่งการประเมินความสามารถทางการแข่งขันนั้นจะช่วยให้เข้าถึงจุดเด่นจุดด้อยของประเทศในเชิงเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ในช่วงเวลาเดียวกัน และสามารถพัฒนาธุรกิจในเชิงแข่งขันในเวทีโลกได้ค่ะ ประโยชน์ของการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ คือ 1. ระดับมหภาค 2. ระดับจุลภาค ระดับมหภาคคือ 1. การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากแต่ละประเทศจะมีทรัพยากรธรรมชาติ และทรัพยากรการผลิตสินค้าแตกต่างกัน การที่ประเทศต่างๆ เลือกที่จะผลิตสินค้าและบริการที่มีทรัพยากรมากกว่า มีความถนัดมากกว่า มีต้นทุนที่ต่ำกว่า และนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยน จะทำให้เกิดความชำนาญเฉพาะอย่าง และมีประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และทรัพยากรการผลิตมากขึ้น 2. มาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้น การดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศทำให้ประชาชนมีโอกาสบริโภคสินค้าและบริการหลากหลายประเภท ตรงตามความต้องการ และช่วยเพิ่มทางให้เลือกให้ผู้บริโภค ซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น 3. การเพิ่มรายได้ระดับประชาชาติ ธุรกิจระหว่างประเทศทำให้มีการขยายการผลิตสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น มีการบริโภคเพิ่มขึ้น ทำให้การค้าการลงทุนระหว่างประเทศสูงขึ้น มีรายได้เข้าสู่ประเทศเพิ่มขึ้น มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น และรายได้ประชาชาติของประเทศเพิ่มขึ้น 4. การถ่ายทอดวิทยาการ ประเทศที่เจริญแล้วมักจะมีเทคโนโลยีการผลิตและวิทยาการความรู้ในการบริหารจัดการการตลาดที่ดีขึ้น ดังนั้นการที่ประเทศเหล่านี้เข้าไปลงทุนในประเทศที่มีทุนและวิทยาการในระดับต่ำกว่า จึงถือเป็นการถ่ายทอดวิทยาการไปยังประเทศนั้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม และการค้าในระยะยาวค่ะ 2. ระดับจุลภาคคือ 1. ยอดขายที่เพิ่มขึ้นด้วยขนาดตลาดที่ใหญ่ขึ้น การทำธุรกิจระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการส่งออกการลงทุนล้วนแล้วแต่เป็นการเพิ่มยอดขายที่ดีที่สุดในทางหนึ่ง โดยเฉพาะบริษัทที่มีอยู่ในประเทศที่มีตลาดขนาดเล็ก มักมองหาตลาดภายนอกที่มีขนาดใหญ่และประชากรมาก เช่น ประเทศจีน หรือประเทศในแถบเอเชียเป็นต้น 2. รายได้และยอดขายของบริษัทที่มีความผันผวนน้อยลง การทำธุรกิจระหว่างประเทศจะช่วยทำให้รายได้และยอดขายของประเทศมีความสม่ำเสมอ ไม่เคลื่อนไหวขึ้นลงมากนัก เช่น หากยอดขายในประเทศหนึ่งเกิดซบเซาเนื่องจากสาเหตุทางการเงิน การเมือง และภัยพิบัติธรรมชาติ การทำธุรกิจในประเทศที่ไม่ประสบกับปัญหาดังกล่าวจะช่วยเฉลี่ยรายได้และยอดขายโดยรวมของบริษัทนั้นได้ 3. การมีนวัตกรรมใหม่ๆ ในการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศทำให้มีการแลกเปลี่ยนความคิด สามารถใช้ประสบการณ์จากคนต่างชาติ เชื้อชาติต่างวัฒนธรรมทำให้ประยุกต์ในการดำเนินธุรกิจ อาจมีนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มขึ้น และการประหยัดอันเนื่องจากขนาดความเร็วขอบเขต การประหยัดเนื่องจากขนาดคือธุรกิจที่มีต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำลง เมื่อธุรกิจขยายตัวการผลิตเพิ่มขึ้นจะมีเฉลี่ยรายจ่ายที่เป็นต้นทุนคงที่ 2. การประหยัดจากความเร็ว ธุรกิจที่สามารถผลิตสินค้าได้ความเร็วทำให้ธุรกิจต่ำลง 4. ประหยัดการขอบเขตคือธุรกิจที่สามารถประหยัดต้นทุนได้มาก สามารถดำเนินธุรกิจชนิดเดียวกัน เช่น ธุรกิจร้านสะดวกซื้อ สามารถดำเนินธุรกิจได้หลายประเภททั้งด้านอาหาร เครื่องดื่ม สิ่งพิมพ์ และรายรับรายจ่ายค่าบริการเป็นต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ